พระพุทธชมพูนุทมหาบุรุษลักขณาอสีตยานุบพิตร วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร พระพุทธชัมพูนุทมหาบุรุษลักขณาอสีตยานุบพิตร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย วัสดุทองแดงปิดทอง หน้าตักกว้างหกศอก ศิลปะแบบสมัยรัตนโกสินทร์ของรัชกาลที่สาม ปัจจุบันประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหาร วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ได้มีการสร้างพระพุทธรูปปฏิมากร เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอารามต่างๆ มีหลายอิริยาบถหลายขนาดทั้งหล่อด้วยโลหะชิ้นต่างๆ ปั้นก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง รวมทั้งมีการบูรณะพระพุทธรูปโบราณที่ชำรุดปรักหักพัง ให้งดงามบริบูรณ์ดีเป็นจำนวนมาก เฉพาะพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะการหล่อแต่ละครั้งมักไม่ได้หล่อองค์เดียว และทุกองค์ประกอบพิธีการบรรจุพระบรมธาตุเพื่อให้บังเกิดสรรพสิริมงคล มีพุทธานุภาพเป็นที่เคารพเลื่อมใสตามโบราณราชประเพณีก่อนทุกองค์ทั้งสิ้น พระพุทธชัมพูนุทมหาบุรุษลักขณาอสีตยานุบพิตร หล่อด้วยทองแดงปิดทอง พร้อมกับพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ พระประธานในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม ภายในพระเศียรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสี่องค์ ในพระโกศสามชั้น เงิน นาค และทอง เบื้องหน้ามีพระพุทธรูปศิลปะล้านช้าง นามว่าพระอรุณ หรือพระแจ้ง ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารด้วย
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน เฟซบุ๊ก Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ